อืม หัวหน้าจ้างให้มาสำรวจที่นี่เนี่ย ไม่เห็นจะมีอะไรเลย อืม มันก็เป็นแค่ห้องสีเหลืองนี่ มีแค่เสียงไฟ ถ้าอยู่ที่นี่นานๆนี่อาจจะ อาจจะทำให้จิตหลอนได้นะเนี่ย เฮ้ย นั่นมันอะไรอะ เตรียมปืนเลย เออ เฮ้ยนั่นมันจะสัตว์ประหลาด ยิง อืม วิ่งดีกว่า อืม โอเค ที่นี่ไม่มีอะไรมาก อืม วิ่ง ที่นี่มันเงามืดนี่นา เข้าไปดีกว่า ฝั่งนั้นมี อืม ที่ เฮ้ย ที่นี่ไม่มีอะไรเลยนะเนี่ย เฮ้ยน้ำมันรถนี่ เดี๋ยวนะ ถ้าลองไปทางนี้ดูล่ะ อืม เฮ้ย เดินไปอีกหน่อยแล้วกัน โอเค ที่นี่ไม่เห็นจะมีอะไรแบบที่หัวหน้าสั่งมาเลยนี่ เฮ้ยนั่นมันห้องอะไรอะ หน้าตาดูแปลก อืม มีหลายช่องทางเลย ที่นี่ดูเหมือนจะอันตรายนะเนี่ย เตรียมปืนไว้ก่อนดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยนี่มันทางอะไรเนี่ยเข้าไปเลย เฮ้ยนี่มันหลุม เออ เออ กระโดดลงไปเลยแล้วกัน เออ เออนี่มันที่ไหนเนี่ย เทปที่สอง เฮ้ย เฮ้ยนี่ฉันหลุดมาที่ไหนเนี่ย ลงรถเหรอ แต่ทำไมไม่มีรถเลยล่ะ เฮ้ย เก็บปืนไว้หน่อยดีกว่า อืม อืม นี่มันอะไรกันเนี่ย เฮ้ย เหมือนว่า นี่มันไม่มีจุดสิ้นสุดเหรอ ฮะ เมื่อกี้ เออ ทำไมอ่ะทำไมที่นี่มันมีจุดสิ้นสุดสักที มันควรจะเป็นรั้วแล้วไม่ใช่เหรอ ฮะ โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ย เมื่อไหร่มันจะจบเอ้ยเอ้ย เกือบแล้ว นี่มันอะไรเนี่ยไม่มีข้างล่างเหรอ เดี๋ยว ฮะ นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย โถเอ้ย ไม่ดีแล้ว ไม่รู้ว่าที่นี่มีอะไรอยู่บ้างอะ ไม่ปลอดภัยสุดๆ เออ จบจ้า คลิปนี้อาจจะไม่ได้พูดเยอะหน่อยนะครับ จบแล้ว บ๊ายบาย